ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ หนึ่งแถม สอง เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่ากับวันละ ยี่สิบ บาทนะคะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราต่อสายพูดคุยกับอาจารย์โตศาสตราโตอ่อนไว้นะครับเพราะว่าท่านก็เป็นนักวิชาการของสถาบันทิศทางไทยด้วยซึ่งอาจารย์เองก็มีมุมมองในการวิเคราะห์หลังจากวันนี้เรามีประเด็นตรงที่ว่าต้องจับตากันมานานแล้วนะครับว่า รัสเซียเองเนี่ยเขาจะแก้เกมเรื่องของปัญหาการเงินยังไงแล้วก็ถูกทางชาติตะวันตกทางกลุ่มพันธมิตรนั้นคว่ำบาตรแซงชั่นอย่างเห็นได้ชัดอย่างหนักหน่วงด้วยวันนี้เราอยู่ในสายกับอาจารย์โตแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์โตครับ
ครับ สวัสดีครับ
โตพี่ถามคำถามโตคำถามแรกเลยนะ การที่รัสเซียบอกว่าใครซื้อพลังงานจากรัสเซียจะต้องจ่ายเป็นรูเบิลแต่มีคนบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันผิดสัญญาหรือเปล่าในเมื่อสัญญาไม่ได้เขียนเอาไว้ในฐานะโตเป็นนักกฎหมายทำได้ไหมคะในการจะเรียกร้องว่าถ้าเกิดซื้อพลังงานจากฉันเธอต้องจ่ายเงินเป็นรูเบิลฉันไม่รับดอลลาร์จากเธอแล้ว
ครับ คืออย่างนี้ฮะถ้ามองในแง่กฎหมายเนี่ยนะครับ สมมุติว่ามันมีสัญญาซื้อขายพลังงานกันใช่ไหมครับ เขาก็จะต้องกำหนดสกุลเงินที่ใช้ในการชำระหนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ค่าพลังงานใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยสัญญาเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ มันขึ้นอยู่กับว่าจะกำหนดเป็นเงินสกุลอะไร
อืม
อ่า
ทีนี้อาจารย์เอ่อคือคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าที่ผ่านมาการค้าการขายทั่วโลกเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขามีอิทธิพลสูงถูกไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าใครจะซื้อขายอะไรบางทีไม่ต้องเป็นรัสเซียกับยุโรปหรอกครับ ทุกประเทศเขาก็จะอ้างอิงสกุลเงินกลางก็คือสกุลเงินดอลลาร์ถูกไหม
อ่า
ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องในเรื่องกราฟในเรื่องการซื้อขายรอบนี้จริงๆมันไม่ใช่เกมการเมืองธรรมดานะฮะ
ใช่
พยายามที่จะทำลาย นะฮะเพราะว่า
ฮะ
อาจารย์ครับขออีกทีนึงฮะสัญญาณไม่ชัด
ทำลายอะไรคะโต
ฮัลโหลครับอาจารย์โตครับ
สัญญาณไม่ดีแล้ว
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินไหมครับ
อ่ะเมื่อกี้ทำทำลายอะไรนะครับ
อ่ะได้ยินแล้วจ้ะโตเอาเลย ที่บอกพยายามจะทำลายเนี่ยโตว่าจะพยายามทำลายอะไรคะ
เอ่อทำลาย
โอ้โห
อืม
ครับ
ครับ <laughs> สัญญาณไม่เป็นใจแล้วอาจารย์โตได้ยินไหมฮะขออีกทีได้ไหมครับที่พูดเมื่อกี้นี้ฮะ
การ อ่าก็คือก็เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์
น่า
อ่าโอเค ทีนี้
ครับ
ทางด้านของสหรัฐพูดบอกว่า ถ้าใครจะนำเข้า พลังงานจากรัสเซียขอให้รัสเซียส่งต่อไปแต่คนที่ซื้อเนี่ยอย่าเพิ่งจ่ายเงิน กักเงินเอาไว้ก่อนโจว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าเอ้ยเธอจะต้องส่งให้ฉันต่อไปนะเพราะเธอเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญพวกฉันยังจะซื้อแต่ฉันยังไม่จ่ายเงินเธอนะเพราะว่าเธอจะมาเรียกร้องเอารูเบิลอันนี้ทำได้ไหมโต
คือตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องการ ภาครัสเซียบอกให้จ่ายเป็นรูเบิลใช่ไหมคือถ้าถ้าฝ่ายยุโรปเนี่ยจ่ายเป็นรูเบิลขึ้นมานั่นหมาย
ค่ะ
ต่อไปนี้สัญญาซื้อขาย โดยเริ่มจากก๊าซเนี่ยนะครับจะทำเป็นเงินรูเบิล แล้วถ้าในอนาคตเนี่ยการซื้อขายสิ่งของต่างๆสินค้าและบริการทำในรูปเงินรูเบิลทั้งหมดแน่นอนครับสหรัฐอเมริกาย่อมสูญเสียอำนาจทางการเงินโลกครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนสหรัฐอเมริกาเขาก็ต้องดิ้นรนครับ
อืม
เขาก็ต้องดิ้นรนโดยการไปล็อบบี้โดยการไปอะไรก็แล้วแต่ว่าเนี่ยคุณต้องส่งก๊าซมาตามสัญญานะที่เซ็นกันไว้แต่ในขณะเดียวกันในเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งจ่ายเป็นเงินรูเบิลเพราะว่ามันมีสัญญาเขียนเอาไว้แต่เดิมว่าให้จ่ายเป็นเงินสกุลอะไร ซึ่งผมมองว่ารัสเซียเองเนี่ยในอนาคตเขาก็ต้องพยายามที่จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นสัญญาซื้อขายก๊าซนับตั้งแต่ต่อไปนี้ก็ต้องเซ็นสัญญาในรูปการตกลงว่าจะต้องชำระหนี้เป็นเงินสกุลรูเบิล นะฮะซึ่งเรียนอาจารย์อย่างนี้ฮะให้สื่อสารง่ายๆก็คือว่าตอนนี้
ค่ะ
มันคือการแย่งชิงฮะว่า ถ้า เงินสกุลรูเบิลเป็นเงินที่ได้รับการนับถือมากกว่าเงินของเอ่อเงินดอลลาร์เนี่ยมันคือการสูญเสียอำนาจโลกของสหรัฐอเมริกา
อืม
เพราะจริงๆคนทั่วไปจะไปมองเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่อาจารย์อย่าลืมว่าเมื่อรัสเซียเนี่ยสมัยปี สองพันสิบสี่ ที่รัสเซียยึดไครเมีย นะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นรัสเซียเศรษฐกิจยังไม่แข็งแกร่งเท่านี้นะครับตอนนั้นท่อก๊าซนอร์ดสตรีมสองยังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ
ตอนนั้นรัสเซียก็ถูก sanction จากสหรัฐอเมริกาหนักมากโดยใช้ระบบกัน
อ่า
อาจารย์คิดง่ายๆฮะทำไมเรื่องเงินมันสำคัญ ผมเรียนง่ายๆฮะ ในครอบครัวคุณผู้ชมเนี่ยใครเป็นคนคุมเงินคนนั้นคือคนคุมบ้านนะถูกไหม
อ่า
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมฮะใครคุมเงินคนนั้นคุมบ้านนะฮะ
เออ
นะถ้าถ้าภรรยาคุมเงินภรรยาไม่ให้เงินสามีสามีไปไม่รอดนะ
อืม
ดังนั้นมันคือการแย่งชิงอำนาจแหละครับเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเรียนให้อาจารย์ทราบว่า คือรัฐคืออเมริกาเขาไม่กลัวอำนาจขีปนาวุธของรัสเซียนะ
ค่ะ
อ่าถ้ารัสเซียทำสงครามในยูเครนแน่นอนจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามใช้สรรพกำลังตั้งแต่ระบบการโอนเงินระหว่างประเทศสวิฟการ sanction ทางเศรษฐกิจต่างๆเพื่อทำให้รัสเซียง่อยเปี้ยเสียขา
ค่ะ
นะฮะให้ผุพังจากข้างในให้เกิดความวุ่นวายจากข้างในซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของข้าวสาลี
ค่ะ
อืม ครับ
ปี สองพันสิบสี่ รัสเซียถูก sanction เรื่องอาหารจากยุโรป แต่พอหลังจากปี สองพันสิบสี่ ปูตินทำการบ้านนะฮะมีการปฏิรูปเศรษฐกิจเกษตรสามเหลี่ยมลุ่มแม่น้ำโวกาตอนนี้กลายเป็นว่ายุโรปขาดแคลนอาหารแทน
อืมฮึ
เพราะว่าผมจะเรียนอาจารย์ว่าสงครามรัสเซียยูเครนรอบนี้เนี่ยรัสเซียมีการเตรียมตัวยิ่งกว่าเรื่องกำลังอาวุธนะ
อื้อฮือ
มีการเตรียมตัวรองรับการ sanction
เพราะเขารู้ว่าจะเกิดสงครามเศรษฐกิจด้วย
ทุกรูปแบบ ถูกต้องครับเขารู้ว่าเขาจะต้องถูก
อ่า
sanction เรื่องอาหารเขารู้จะต้องถูก
ค่ะ
sanction เรื่องเศรษฐกิจเขารู้ว่าเขาจะต้องถูก sanction เรื่องการโอนเงินข้ามชาติโดยอเมริกากลุ่มระบบสวิฟ
อ่าฮะ
ดังนั้นรอบนี้เนี่ยผมเรียนให้อาจารย์ทราบว่าคนทั่วไปมองไม่เห็นนะครับว่าทำไมที่ผ่านมาราคาทองคำขยับขึ้นเรื่อยๆครับ
เพราะ
ครับ
ที่ผ่านมาราคาทองคำปรับฐานขึ้นเรื่อยเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาต้องการบอกว่าต่อไปนี้ให้ทุกประเทศทั่วโลกถือทองคำเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ
อืม
อย่างเดียวโดยไม่ต้องถือดอลลาร์
อืม อันนี้คือจะด้อยค่าความสำคัญของดอลลาร์ใช่ไหมให้เอาทองคำเข้ามาแทน
ถูกต้องครับอาจารย์ผมกำลังจะย้อนกลับไปว่าที่ผ่านมาผมเรียนทราบว่าโลกใบนี้เนี่ยสิ่งที่อเมริกาเฮนรี่คริสซิงเจอร์บอกก็คือว่าใครคุมเงินคนนั้นคุมโลก
ค่ะ
ดังนั้นนะที่ผ่านมาเนี่ยอ่าสมมุติว่ารัสเซียออกลูกนักเลงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ฉันก็ไม่ให้เธอโอนเงินไปหาประเทศเพื่อนบ้านเธอการโอนเงินไม่ได้หมายความว่าไงอาจารย์หมายความว่าทำการค้าไม่ได้
อืม
อือหือ
วันนี้ถ้าอาจารย์กำลังเอฟของตามตาม ในค้าออนไลน์เนี่ยใช่ไหมอาจารย์ถูกปิดแอปพลิเคชันธนาคารอาจารย์โอนเงินไม่ได้ไม่มีใครค้าขายอาจารย์
อืม
ที่ผ่านมาสหรัฐเขาใช้วิธีแบบนี้ครับ ในการควบคุมประเทศต่างๆทั่วโลก
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าใครแข็งขืนมีฤทธานุภาพเขาก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะส่งกองกำลังเข้าไปหรือเปล่า
อืม ขณะเดียวกันรัส
ดังนั้นรอบนี้เนี่ยผม
ค่ะ
ครับ
ต่อเลยจ้ะต่อต่อต่อ
คือรอบนี้เนี่ยผมบอกอาจารย์เลยว่า ก่อนที่วลาดิเมียร์ปูตินจะบุกยูเครนเนี่ยรอบนี้มีการเตรียมการมาเป็นสิบปี
ทำการบ้านดีมาก
ทำการบ้านดีมากทั้งเรื่องว่าทำยังไงเราจะไม่ถูกโต้กลับ sanction ในเรื่องอาหารจนคนในประเทศอดอยาก
ค่ะ
เพราะถ้าคนในประเทศอดอยากสิ่งที่เกิดขึ้นคือการประท้วงฮะแล้วคนเหล่านั้นจะกลับมาโค่นปูติน
อืมหือ
ใช่ไหมการเตรียมการในเรื่อง sanction ทางเศรษฐกิจการเตรียมการในเรื่องการเงินรัสเซียมีการใช้ระบบการโอนเงินข้ามชาติที่เรียกว่าเมีย
อืมครับ
อืม
ไป ไปผนวกกับระบบของจีนที่เรียกว่า Union Pay ผ่านทางพวกช่องทางอาลีบาบาอาลีเปย์พวกนั้นเลย
ค่ะ
เขามีการเตรียมไว้หมดแล้วครับ
ทีนี้ จี เจ็ดเนี่ย
เพราะว่ารัสเซียรัสเซียถอดถอดบทเรียนอาจารย์ครับโทษทีจากกรณีที่เขาถูก
ค่ะ
sanction ในปี สองพันสิบสี่
แต่ตอนนี้ จี เจ็ด จะไม่ยอมจ่ายเงินเป็นรูเบิลแต่ในขณะเดียวกันรัสเซียก็เป็นคนที่ได้เปรียบในเรื่องของเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ของด้านพลังงาน อันนี้โตมองเห็นการต่อสู้ตรงนี้ยังไงครับรายหนึ่งจะไม่ยอมจ่ายเป็นรูเบิลอีกรายหนึ่งก็บอกไม่จ่ายเป็นรูเบิลฉันก็ไม่ขายพลังงานให้เธอตกลงอันนี้มันจะ
ครับ
ไปทางไหนครับ
อ่าผมเรียกอย่างนี้อาจารย์อำนาจทางการเงินเนี่ยอาจารย์มันเกิดขึ้นเพราะอำนาจทางการค้า
ค่ะ
หมายความว่าไงถ้าใครคุมการค้าโลกได้มากเช่นอาจารย์สมมติว่าอาจารย์ไปซื้อสินค้าจากร้านแห่งหนึ่งเนี่ยอาจารย์ซื้อเป็นประจำใช่ไหมฮะซื้อสินค้าไปขายซื้อเป็นประจำซื้อเดือนสองเดือนสามเดือน พอผ่านไปหนึ่งปีสิ่งที่อาจารย์จะเกิดคืออาจารย์เกิดเครดิตถูกไหม
ค่ะ
นะพอเกิดเครดิตปุ๊บเนี่ย ความน่าเชื่อถือของอาจารย์จะเกิด มันเป็นสงครามจริงความน่าเชื่อถืออย่างกรณีนี้เหมือนกันฮะกรณีพลังงานผมวิเคราะห์อย่างนี้ฮะว่ายุโรปเนี่ยผมเรียนอาจารย์ทราบผมอยู่มาเจ็ดปีผมรู้ดีครับว่ามันหนาวมากถ้าไม่มีก๊าซนี่คือตายเลย
อืม อ่าฮะ
แหล่งพลังงานของยุโรปเนี่ยทางตอนเหนือมาจากแถบนอร์เวย์ซึ่งปริมาณไม่เพียงพอ
ค่ะ
ไม่ปริมาณไม่เพียงพอที่ผ่านมายุโรปประสบปัญหานี้มากสองครับแหล่งพลังงานมาจากสหรัฐ แหล่งพลังงานก๊าซจากสหรัฐต้องขนนะ ขึ้นเรือบรรทุกก๊าซมา
ไกลมาก
ไกลมากมันมีต้นทุนสูงปัญหาของแหล่งพลังงานจากสหรัฐคือราคามันสูง
ค่ะ
อืม
นะสามฮะแหล่งพลังงานก๊าซจากตะวันออกกลางซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีปัญหาเรื่องการวางท่อ เพราะว่ามันมีสงครามเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในแถบ
อืมฮึ
ดังนั้นฮะถ้าเรามองตรงนี้เนี่ย ปูตินเขามองออกครับว่าว่ายุโรปต้องการพลังงานและเขาก็รู้ว่าไซบีเรียเป็นแหล่งที่ใหญ่พอ ดังนั้นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยปูตินรู้ว่าตัวเองจะสานต่ออำนาจทางการเมืองโดยใช้ก๊าซเนี่ยแหละเป็นเครื่องมืออาจารย์นึกภาพออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่อยๆทำโครงการท่อก๊าซบาเทอร์ฮูดท่อก๊าซนอร์สตรีมหนึ่งท่อก๊าซนอร์สตรีมสองเข้ามา เพื่อเพื่อทำให้ยุโรปพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียได้มากที่สุด
อืม
นะฮะซึ่งปูตินอ่านออกครับว่าก๊าซจากนอร์เวย์เนี่ยไม่เพียงพอก๊าซจากสหรัฐต่อให้มีเยอะขนมาก็แพง
อืออืม
ค่ะ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือยุโรปเองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดิ้นรนที่จะออกจากอุ้งมือของรัสเซียนะ เขาดิ้นรนครับพยายามไปหาแหล่งก๊าซจากแหล่งอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะพึ่งก๊าซจากสหรัฐนั่นแหละเพื่อเอามาดุลคา
แต่
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรือที่ใช้ขนก๊าซมันไม่พอครับ
อา
ค่ะ
เรือที่ใช้บรรทุกก๊าซต้องไประดมจะต้องใช้เป็นพันลำนะกว่าจะกว่าจะขนก๊าซจากยุโรปจากสหรัฐมายุโรปได้ มันก็กลายเป็นว่าโดยสภาพทางความเป็นจริงทั้งหลายมันทำให้ณเวลานี้เนี่ยเกมในเวลานี้เนี่ยยุโรปต้องพึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย
กลายเป็นรัสเซียได้เปรียบนะคะตรงนี้
อืม
ถูกและวลาดิเมียร์ปูตินก็ช่วงชิงความได้เปรียบจากการที่ยุโรปต้องพึ่งพาก๊าซเอามาเล่นเกมในเรื่อง financial
นี่ไง
ค่ะ
มาเล่นเกมในเรื่องการ
โอเคค่ะโตได้ความรู้จากโตเยอะมากเลยในตรงนี้นะคะขอบคุณมากนะโตจ๋า
เสียเลย
ขอบคุณนะครับ
ครับครับอาจารย์เสรีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อืม
คือพี่ก็มองดูตรงนี้นะครับเพราะว่าเอ่อเวลาอากาศมันหนาวเนี่ยนะครับพี่เคยเจอนะตอนอยู่อเมริกาแล้วก็แก๊สพี่หมดนะคะตอนกลางคืนตอนดึก
แล้วทำไงครับอา
ตอบเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักและเสื้อผ้าที่ซักแล้วนะคะพี่เอามาถมตัวหมดเลยมันหนาวมาก
หนาวมาก อืม
เพราะฉะนั้นการพึ่งพาแก๊สและน้ำมันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดจะหาอะไรมาทดแทนเนี่ยมันทั้งแพงขึ้นทั้งไกลทั้งการขนส่งยากลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นปูตินถ้าเขาทำการบ้านมาเนี่ยสงครามอาวุธสงครามเศรษฐกิจแล้วก็สงครามข่าวสารรัสเซียตอนนี้แพ้อยู่อย่างเดียวแพ้สงครามข่าวสาร
สงครามอืม
แต่สงครามอาวุธเขาไม่ได้แพ้
ครับ
และสงครามเศรษฐกิจเขาก็ไม่แพ้พี่เคยพูดให้ต๊อบฟังแล้วใช่ไหมว่าเขามีบริก
อืม
นะคะก็คือบราซิล
ในประเทศบ้างอืม
รัสเซีย อินเดียไชน่าแล้วก็เซาท์แอฟริกาแต่ตอนนี้เรามองดูนะคะเกาหลีอิหร่านนะครับปากีสถานซาอุดิอาระเบียก็มารวมอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ อืม ใช่ใช่ เพราะอเมริกาในเรื่องของสื่อตะวันตกนี่ โอ้โฮ ไปทุกแขนงเลยนะทั่วโลกเลยนะ
คือสื่อเนี่ยเขาชนะแต่ว่าในแง่ของการ sanction เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์โตเขาบอกเนี่ยเรื่องอาหารคนรัสเซียถ้าเกิดเขาไม่อดเขาก็ไม่มาไล่ปูตินขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยรัสเซียก็เตรียมการ
อืม
ทั้งของตัวเขาเองแล้วไปผูกกับจีนด้วยนะแล้วก็ไอ้พันธมิตรทางด้านเศรษฐกิจของเขาอย่างที่พี่บอกบริกเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วแต่ยังมาเพิ่มซาอุดีอาระเบียเพิ่มอิหร่านเพิ่มเกาหลีเหนือนะครับเอ่อมันก็ รวมทั้งกาตาร์อะไรต่างๆเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่พร้อมในการที่จะไปอยู่อีกข้างหนึ่งตรงนี้ส่วนเยอรมันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาต้องพึ่งตรงนี้หลายหลายประเทศก็ไปในทิศทางเดียวกับเยอรมัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นความได้เปรียบตรงนี้รัสเซียมีนะคะ
อืม
ถ้ารัสเซียเนี่ยปรับปรุงเรื่องสงครามข่าวสารสักนิดหนึ่งดูเหมือนรัสเซียจะได้เปรียบจริงๆค่ะ
โอ้โฮ ถ้าเมื่อไหร่เขาได้เปรียบเรื่องของข่าวสารมานี่อาจารย์ผมว่างานนี้ครบเลยนะ
ครบเลยค่ะ ครบสามสงครามเลยค่ะ
ครับ